อัลลอฮฺอักบัรแต่ความเป็นห่วงเนี่ยคนฟังเนี่ยกลับมองเป็นอื่นอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิอันนี้เราต้องทำใจนบีฮูดพูดด้วยความเป็นห่วงนบีมุฮัมมัดก็พูดด้วยความเป็นห่วงแต่ดูคำตอบดูคำตอบของบรรดาคนที่เข้าใจเป็นอื่นพูดว่ายังไงกอลูอาจิตนาลิตะฟิกะนาอันอาลิฮะตินาชนกลุ่มกลุ่มชนของพวกกลุ่มของนบีฮูดเนี่ยได้พูดตอบกลับตอบโต้นบีฮูดไปว่าเจ้ามาหาพวกเราเนี่ยเพื่อที่จะลิตะฟิกะนาอันอาลิอันอาลิฮะตินาเพื่อที่จะหันเราออกจากบรรดาพระเจ้าของเราอย่างนั้นหรือจะมาหลอกเราจะมาชักจูงเราจะมาเชิญชวนเราให้เราละทิ้ง สิ่งต่างๆที่เราเคยทำมาอย่างนั้นหรือแล้วไม่เกรงใจปู่ย่าตายายเราหรือบรรพบุรุษเราอุตส่าห์สร้างวัฒนธรรมประเพณีนี้มาแล้วอยู่ดีๆพวกเจ้าพวกท่านท่านมาบอกกับเราว่าเฮ้ยไอ้ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันเป็นชีริกมันเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาโกรธกริ้วสักวันหนึ่งอาจจะต้องลงโทษเพราะการกระทำแบบนี้เฮ้ยไม่หวังดีหวังดีอะไรแบบนี้กำลังจะมาทำลายเรามากกว่าลิตะฟิกานาอันอาลิฮะตินาไม่ยอมรับมองโลกในแง่ลบมองโลกมองต่อคนที่มาพูดเนี่ยตั้งเป็นอคติไว้ก่อนล่วงหน้าเลยไม่มีไม่หวังดีแน่ทั้งๆที่นบีฮูดบอกแล้วนะที่ฉันบอกอย่างนี้เพราะฉันเป็นห่วงแต่คนฟังไม่ยอมรับเป็นเรื่องปกติธรรมดาบางทีเราเป็นห่วงเขามากมายแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเขามองว่าเรากำลังกำลังคิดร้ายกับเขากำลังจะทำลายเขากำลังจะนำอะไรต่างๆที่มันขัดกับสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นเรื่องดีวัลอียาซุบิลลาห์เป็นซุนนะตุลลอฮ์ในเรื่องเหล่านี้มีทุกยุคสมัย มีตั้งแต่สมัยนบีนูห์จนกระทั่งยุคสมัยของเราก็มีแบบนี้แหละคนที่พยายามจะนำความดีมาสู่สังคมยังไงก็ต้องมีคนมองในแง่ในแง่ลบวัลอียาซุบิลลาห์ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์